ขวาเข้าสู่ทางหลวงชนบทกระบี่ หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับอันนี้เป็นค่าเข้านะครับ แล้วก็เดินเดินเข้าตรงนี้ใช่ไหมครับโอเคครับ ไอ้งงว่าไม่ไม่ค่อยไม่เคยมาก็แบบนี่เฮ้ยได้เลข สิบแปดว่าเลขนี้ เลขที่เราชอบเหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นเส้นทาง ธรรมชาติที่เราจะต้องเดินวันนี้ ก็มีประมาณนี้นะครับทั้งหมด หกก็ถึงทางออกกัน <laughs> โอเค โห ค่าเข้าก็ เด็กสิบบาทผู้ใหญ่ยี่สิบนะครับแต่ว่าฝรั่งจะแพงกว่าเรานิดนึง <laughs> ก็ประมาณร้อยหนึ่ง นี่นะครับ ก็คือบรรยากาศรอบๆก็ไม่มีอะไรมากครับ เป็นป่าก็หลังจากที่คลองหลุดที่ทำงานอยู่นิดหน่อยเอ้ยเยอะเลยแหละนะที่นี่ เมื่อก่อนเขาบอกเขามีที่พายเรือด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้มันไม่มีที่พายเรือแล้วมันมีที่แบบเดินธรรมชาติอย่างเดียว นะโอเคสวัสดีครับ เรามาตอนนี้อยู่ที่ท่าปอมนะครับ นี่ผมมาคนเดียว ไม่มีใครมาด้วยเลยสักคนหนึ่ง <laughs> ไม่ได้ชวนใครด้วยแหละก็มาคนเดียวนะครับเราอยู่ที่ท่าปอมนะครับเรามาถ่ายวอล์กนะครับก็คือท่าปอมเนี่ยเราจะเล่าประวัติกันก่อนว่า ท่าปอม <laughs> เริ่มเหนื่อยแล้วท่าปอมนะครับ ท่าปอม ท่าปอมนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลเขาครามนะครับอยู่แถวคลองท่อมนั้นไม่ใช่คลองท่อมสิอยู่เขาครามนี่แหละเออแถวบ้านทุ่งนะครับเราเรียกอะไรไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน คือท่าปอมไอ้ท่าปอมเนี่ย จะเก็บค่าบริการค่าเข้านะครับผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ยี่สิบเด็กสิบบาทถ้าเป็นฝรั่งก็จะร้อยหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ท่าปอมนะโอ้ยมีคนมาก็ไม่เป็นไรถ่ายได้ ท่าปอมนะครับ เวลาน้ำมันเวลาน้ำมันน้ำมันน้ำมันหมุนขึ้นมาน้ำมันขึ้นเนี่ยครับที่นี่จะกลายเป็นน้ำน้ำกร่อย จะเป็นสีฟ้า เอ้ยสีเขียวอมขุ่นๆนิดนึง แต่ถ้าเมื่อน้ำลงนะครับ ที่นี่จะกลายเป็นน้ำจืดแล้วก็เป็นสีฟ้าใสเลย ซึ่งก็เดี๋ยวมีจุดเล่นน้ำด้วย ตรงนี้เดินบนสะพานประมาณเจ็ดร้อยเมตรครับ มาดูกัน เดี๋ยวเข้ามาถ่ายกันใหม่นะครับ นี่จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ ทั้งไม่ว่าจะชาวจีนนะครับ จีน ฝรั่งหรือว่าคนไทยเราก็มีทุกวันเลย ที่นี่เปิดทุกวันนะครับแปดโมงเช้าถึงห้าโมงครึ่ง หรือหกโมง นี่ครับผมมันก็เดินบนสะพานเนี่ยครับประมาณ เจ็ดร้อยเมตรเนาะชมครับชมรอบๆแล้วก็เดี๋ยวเราแวะชมน้ำใสแล้วก็เดี๋ยวถ่ายคลิปให้นะครับ อ่า จะเป็นโหตรงนี้น้ำใสมากครับแล้วก็เป็นจุดที่น้ำไหลนะครับ นี่ก็ถ่ายรูปได้หมดเลย ใช่ครับ นี่ แล้วก็นี่จะเป็น <laughs> จุดถ่ายรูปได้นะครับ มันเป็นที่กว้างๆถ่ายรูปได้ ตรงนี้นี่สะพาน ถ่ายรูปได้มีฝรั่งมีคนไทยคนนี้ถ่ายรูปครับ นี่ก็จะตรงนี้จะ มีเครื่องสูบน้ำด้วย <laughs> ตรงนี้เขาจะห้ามลงเล่นน้ำนะครับ ถึงน้ำจะใสขนาดไหนแต่ก็ ไม่ให้ลงเล่นน้ำนะครับ อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไม จริงๆน้ำน่าลงมากนะครับ <laughs> นี่คือถ้าลงเล่นน้ำจะปรับห้าร้อยบาทนะครับ แต่น้ำมันใสมาก ใสจริง โอ้โหน้ำใสน่าเล่นมากครับ แต่เขาไม่ให้เล่นน้ำนะครับ <laughs> เสียดายมากเขาไม่ให้เล่นน้ำ น้ำใสมาก จริง โอ้โห มีปลาด้วยครับ ไม่รู้กล้องเห็นไหม แต่ผมเห็น <laughs> ไม่รู้กล้องเห็นไหม แต่ผมเห็น โอ้โห มีปลาด้วยนะครับ ตรงนี้นะก็เป็นจุดที่ถือว่าน้ำจะใสมากจริงๆครับ ดูสิครับ <laughs> คือตอนนี้คือตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่ค่อยได้มาเที่ยวเลย ไม่ค่อยได้มาเที่ยวอะไรแบบนี้เลยนะครับ พอมาเห็นด้วยตาตัวเองคือแบบ อื้อหือ ใสมาก สวยมากทุกคน นี่ครับ ธรรมชาติครับ ธรรมชาติจริงๆ แต่ว่าเขาห้ามเล่นน้ำนะครับ ตรงนี้คือไม่ให้เล่นน้ำเลย เนาะ ไม่ให้เล่นน้ำ ไม่ให้เล่นน้ำ โอเคครับ ก็ถึงจุดที่เล่นน้ำนะครับ พื้นที่เล่นน้ำนะครับ แต่ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ ตรงนี้คือพื้นที่เล่นน้ำนะครับ แต่ว่า แต่ว่าคืออะไรครับ น้ำนะครับ มันไม่ได้ใสเหมือนตรงนู้นนะครับ มัน ผมว่ามันดูลึกมากเลยนะ คือน้ำมัน น้ำมันนู้นมากครับ ผมว่าทำไมเขาไม่เล่นครับ คือน้ำมันใสมาก เดี๋ยวลอง ลองไปดู ไม่กล้าลงว่ะ <laughs> เป็นคนไม่ เป็นคนไม่ เป็นคนกลัวน้ำทะเลครับ กลัวจริงครับ แล้วก็ อ่า เอาละครับ <laughs> มาถึงทางที่เราต้องเลือกกันนะครับ ซ้ายหรือขวาดี ขวาร้าย ซ้ายดี ซ้ายครับ <laughs> ไม่ซ้ายดีกว่า ไม่รู้ว่าขวาไปไหนนะครับ เราก็ไม่รู้ คือไม่ศึกษาอะไรมาก่อนเลย ก็คือคิดว่าจะถ่ายก็คือมาถ่ายเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าที่นี่ เน้นถูกทางนั่นแหละนะ โอ้โห ชอบมากครับ ชอบมากธรรมชาติ ทางออกแล้ว เราเดินมาสุดแล้ววันนี้ ก็ทางออกก็ประมาณ ก็ถือว่าสนุกดีครับวันนี้ สนุกดีครับ สนุกดี ธรรมชาติสวยมากแล้วก็ นั่นแหละครับ ก็อยากให้เพื่อนๆลองมาดูนะครับ ท่าปอมคลองสองน้ำนะครับ ที่ตำบลเขาครามนะครับ มาได้เลย นะครับ เมื่อก่อนมีมีบริการพายเรือคายักด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว ก็อย่างน้อยยังไงก็ ก็ขอให้ ดูนะครับ
การมาเดินทางมาครั้งนี้ เป็นครั้งแรกที่ได้มาเที่ยวคนเดียว ได้มาใช้ชีวิตคนเดียว เพราะปกติ จะติดเพื่อนมาไม่มากับเพื่อนก็ต้องมาคนรู้จัก แต่นี่เป็นครั้งแรกที่ได้ออกมาลองทำอะไรใหม่ๆด้วยตัวคนเดียว ได้มาเที่ยว ได้ใช้ชีวิตด้วยคนเดียวอีกครั้ง ก็รู้สึกว่ามีความสุขมากกับที่ได้ออกมาอย่างนี้ ก็หวังว่า ความสุขแบบนี้จะมีตลอดไป ขอให้ทุกคนโชคดีครับ